กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่เจนแอนยายเกมมิ่งแล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม mini world block art แล้ววันนี้ก็อยู่กับ map เกาะลอยฟ้านั่นเอง นะ เดี๋ยวเราปรับมามองแป๊บ และประเด็นคือ ผมมาอยู่เกาะไหนก็ไม่รู้ที่รู้มันคือเกาะเริ่มต้น ก่อนอื่นเราทุบไหก่อน มีถุงศพด้วย หรือว่าเกาะนี้จะเคยมีคนอยู่แล้วเขาตายไปแล้ว <gasps> คือบอกให้เลยนะครับ ถ้าใครมาเกาะนะ ผมเตือนไว้ก่อนเลยนะ ถ้าเกิดปุ๊บมันจะลงลาวาแล้วคุณให้รีบวิ่งลงน้ำปั๊บเลยนะ คือมันลงมาในลาวา คิดดูดิ แล้ว พอ <laughs> นะ ตรงนี้มีน้ำด้วย ถึงว่าดี หรือเปล่า อันดับแรกเขาไม่มีอุปกรณ์อะไรให้เราแม้แต่ชิ้นเดียวเลยนะ ก็เราต้องใช้มือตัดไม้เนี่ย ใช้มือทุบเอา มันและเกม Mini World มันให้ใช้ขวานไง ประเด็นเนี่ย ขุดก็ ช้า และเนี่ยบล็อกใน Mini World มันกระเด็นแน่โอ้ กระเด็นไปแล้วหนึ่งบล็อก คงทำไม่ได้ อะไรแล้ว อะไรล่ะเนี่ย อ๋อ ไม่มีอะไรเกมแค่บั๊ก อันนี้ผมจะกระโดดไปเรื่อยๆนะ ถ้าตัดเสร็จก็จะมีสิทธิ์ได้นะ เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว ไม่ได้ ผมว่าเราคราฟอุปกรณ์กันก่อน นะครับไม้มา โต๊ะคราฟนะ stick นะ stick เสร็จ วางโต๊ะคราฟไว้บริเวณตรงนี้นะ อย่าให้ใกล้ลาวานะท่านผู้ชม ถ้าใกล้ลาวานี้จบเลย แล้วถ้าไม้ท่อนนี้มันไม่ตกลงมาครับผมก็จบ จบเลย รอดไหมนะ ก่อนอื่น ครับไม้เพิ่มเติม ครับ stick โอ้ครับขวานมานะแล้วก็ ตัดไม้ เออ สวยในที่สุด เออเย็น ต่อขึ้นไป นะ แล้วก็ตัด ในที่สุดก็ได้ไม้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว โอเค ทำการกาไม้มา ครับ pickaxe มานะ แล้วก็เดี๋ยวเราขอขุดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ แบบเป็นที่เอาไว้ยืนนะ โอเค ทำอย่างนี้ เราต้องการหินทั้งหมด6ก้อนนะ เอาหินมา ขาดอีก2ก้อน ขาดอีก1ก้อน พ่อจะเดินมาทำเพื่อ โอเค ครบละ เหมือนไหมพ่อตายเลย เอา pickaxe มาก่อน เอาแค่ pickaxe ก่อนแล้วกัน อันนี้ใช้กี่อัน โอ้8เลยเหรอ 8บล็อกมา ลองทำเตาเผาก่อน เตาเผาใช้8บล็อก ขุดมา ซื้อ โอ้ย เครื่องจะดับ โอ้เสียไปแล้ว1บล็อก ขาดอีก1บล็อก ชึบ เรียบร้อย มาครับ เตาเผา เอาเตาเผาไว้มุมมืดๆนะ ไม่มีอะไรจะเผา ว่าแต่เราของเรามีหินด้วย แล้วเราจะขุดตรงนี้ทำเพื่อ เราก็ไปขุดด้านล่างสิ ง่ายกว่าเยอะนะ ขุดด้านล่างง่ายกว่าเยอะนะ เชื่อผม ขุดด้านล่างนี่แหละ ประเด็นคือเราไม่มีถ่าน มาดูให้ไม่มีท็อต ไม่มีท็อตให้เราเลย มีแค่อันอย่างเงี้ย แล้วถ้าแบบผมขโมยไปหมด เดี๋ยวมอนมันก็จะเกิดเนี่ยนะ ถ้างั้นเราต้องลงไปเสี่ยงดวง ว่ามันจะมีของให้เราหรือเปล่า ซึ่งอุปกรณ์ที่ใกล้พังตอนนี้ก็มี pickaxe นะ ถ้างั้นผมใช้ขวานไปก่อน ขวานขุด อย่างน้อยมันก็เร็วกว่ามืออ่ะ นะ ซึ่งประเด็นคือ นอนไม่ได้ด้วย ไม่มีขนแกะ นะ โอ้โห เฮ้ยไก่เรามาแค่2ตัว แล้วเราจะเอาชีวิตรอดยังไงเนี่ย ขุดไปทางนี้ ขุดดิ่งเลยครับ อ้อมมา อ้อมมา โอ้ย มันยังยากลำบากอะไรกันนะ นี่ เราใช้ที่ขุดไม้ไป เพราะว่าเราต้องประหยัดของที่สำคัญนะ มันจะมีฐานให้เราหน่อยไหม ถามจริง แบบ ขอฐานสักนิดก็ยังดี หรือว่าแบบนี้มันไม่เกิด ถ้ามันไม่เกิดก็โชคดีนะ เราใช้เป็นการหินดีกว่านะ ยังไม้มันขุดช้าเกิน ขุด ขุดไป เชื่อ มืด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  มืดเกินนะ <gasps> ราบิช ผมเรียกไว้อย่างนี้แหละ เอ้า แสดงว่าก่อนเราก็ต้องมีแร่ดิ มีสิทธิ์ที่จะเจอถ่านนะ ลองขุดดู ว่ามีไหม นี่ไงถ่าน โอ้ย มีถ่านใช้แล้ว ไม่ต้องกลัวแล้ว จะมืดแค่ไหน เราก็ผ่านไปได้ ด้านล่างนี่มีเบดล็อกกันแล้วใช่ ใช่ สวยดี อุ้ยเหล็ก แต่มองไม่ค่อยเห็นนะ ขุดมา เหล็กเหล็กเหล็ก ของดี ของดี อุ้ย จะตก จะตกนอกแมป แล้วกดชิปไว้ เออ สวย เออ แล้ว เออ มองไม่เห็นอะไรเลย <gasps> โอ้ my god ขอทำท็อต ปึ๊บ ชึบ ได้ท็อตมาแล้ว ปักท็อตหน่อยดิ มองไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้โห ทำไมเหล็กอันเยอะจัง ชึบ โอ้ ใจเย็น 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 เรากดชิปอยู่ เราไม่ต้องกลัวเท่าไหร่ อ่ะ ขุดมา ขอเคลียร์พื้นที่แถวนี้แป๊บ นะ ไม่แน่ใจว่าจะมีแร่อะไรอีกหรือเปล่านะ ที่แน่ๆเนี่ย เราได้หินมาเยอะมากนะ โอ้โห หินเยอะมาก นี่ลาพีชมันเยอะจังอะ ขุดไป อุ้ย เกือบไปแล้ว กดชิปอยู่ใช่ไหมอ่ะกดชิป เฮ้ย diamond What the fuck ก่อนเรายกดีขนาดนี้เลยอ่ะเนี่ย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว เอาจริงดิ เอ้ย คลิปแรกก็โชคดีแล้วอะเจอ diamond เลย มันเป็นที่เกาะ นะ มันเป็นที่เกาะ diamond นนนนนนน เฮ้ย โชคดีเกิน หิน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 โอ้หิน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 โอ้หิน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  โชคดีเกินนะ นะอุ้ยแร่ไฟฟ้า จึ๊บจึ๊บเข้าไปไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาหินมา แล้วใช่ไหม เนี่ยบอกแล้วไปขุดด้านล่างดีกว่าเยอะนะ เอาถ่าน เข้าไป2อัน เผาเหล็ก3นะ เราได้หินมาแล้วนี่ นะ ผมควรจะต่อไปเกาะที่มีไม้อะ เกาะไหนไม้เยอะๆนั่นแหละ ไปเกาะนั้นเลย รอก่อนนะไดมอนด์ ก่อนอื่นเราต้องมาขุดด้านล่างเคลียร์ให้หมด เราต้องขุดพวกหินเคลียร์ออกให้หมดกัน นะ ว่าตรงนี้มีแร่หรือเปล่า เราต้องสำรวจให้ครบ นะ ตรงนี้ไม่น่ามีแล้วนะ เพื่อความแน่ใจนะ ขยับมา ชึบอย่างนี้นะ แล้วกดชิป ดู ฝั่งนี้ไม่มีนะ ฝั่งนี้มีเพิ่มเติมไหม แล้วก็ดูตรงเช็คตรงนี้ เหลือแค่ตรงนี้นะ ที่มีแร่นั่นเอง ก็แค่ขุดตรงนี้ครบ แล้วก็จะเสร็จเกาะนี้แล้วนะ แร่เนี่ย โอ้ pickaxe เราพังอ่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวต่อแป๊บนะ จะมาเอาหิน โอ้โห ต่อทาง ปักท็อต แล้วก็ขึ้นไปเอาเหล็กของเรา ได้ยัง ได้แล้วจุ๊บจุ๊บจุ๊บ แล้วก็ทำการ ครับ pickaxe เหล็กนะ pickaxe เหล็กนั่นเอง แล้วก็ขุดเลย lapis อะไรบ้างอะขุดหมดนะ อย่าให้เหลือ กด shift กระโดด โอเค ผ่านฉลุย ขุดหน่อย ชึบ ขุดหินด้วย ชึบอย่างนี้ emerald diamond เอาไว้สุดท้ายนะ ขุด ชึบ ชึบ ขุดไป แร่ไฟฟ้าเอาไว้เกือบสุดท้าย ไปขุด แร่ไฟฟ้านี่เยอะนะ เท่าที่เห็นคร่าวๆ นี่ไง เยอะกว่าเพื่อนเลย หรือเปล่า diamond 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 มา diamond ชึบถ้า diamond ตกโลกนี่ผมเสียใจเลยนะ โอ้โห ของมีคุณภาพ นะ ชึบอย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ ถ้าผมพูดเบาๆก็ขออภัยด้วยนะ มันไม่มีเสียง ล้อเล่นล้อเล่น ไปขุดยาวๆ ครบแล้ว What the fuck ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้ยเกือบจะขึ้น level up นะ เกือบจะ level up โอเค สิ่งที่เยอะที่สุดคือ diamond นะ นั่นเอง ว่าครับอุปกรณ์ diamond ได้ไหม ฮะ พวกชุดกงชุดเกราะอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ได้นะ เฮ้ยดาบ diamond พอจะได้ ท่านผู้ชม มันต้องการเหล็กกี่ก้อนนะ ขอดูก่อนดาบ diamond การเหล็ก4ก้อน stick 1เหล็ก4นะ เผาไป stick 1เรามี stick ไหม ไม่มีแล้วเหรอ แล้วไม้เราก็หมดอ่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมต้องไปต่อไปเกาะสักเกาะนะ เอาเกาะนี้ละกันนะ อัน พอจะใกล้ที่สุดแล้วนะ ที่มีไม้เนี่ย ความจริงเกาะอื่นมันก็มีแหละ ปักท็อต อันสุดท้ายนะ ต่อไป โอ้ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว ใส่ตรงนี้หน่อย กันตกนะ โอเค ถึงแล้ว มันก็จะมืดๆหน่อยนะ ไม่เป็นไร แสดงว่ามอนไม่เกิดจริงๆด้วยนะ เนี่ยว่าผมก็เล่นมานาน มอนก็ยังไม่เกิดสักตัว ตัดไม้หน่อย เอามาแค่นิดเดียวก่อน แล้วก็คราฟนะ กลับบ้าน โอ้โอ้ลืม ไอ้ต้นหนามมันทิ่มเราเลือดลดได้นะ ลืม แล้วก็ยืนค้างไว้สักนานเลย สติ๊ก อ๋อ ลืม ยังไม่ได้คราฟเป็น คราฟสิ คราฟเป็นไม้นะ ท็อตก่อนเลยอันดับแรกนะ เอามา8อัน เดี๋ยวเราค่อยเอาไปแปะนะ แล้วก็เอาเหล็กของเรามา ขอใส่เป็นเชื้อเพลิงไว้ก่อนนะ แล้วก็จับจ่ายมอน โอ้โห ทำกล่องหน่อยได้ไหม ไม่ได้ เดี๋ยวเราไปตัดไม้เพิ่มเติม ได้นะ ทำขวานหินหน่อยสิ ขวาน ชึบ แล้วก็เอาขวานมากับท็อตนะ แล้วก็ปักมา ลงไปด้านล่างหน่อยนะ ไปปักท็อตหน่อย โอเค ตรงนี้ด้วย เข้าไป ขึ้นไปสิ ปักหน้าหลุมศพหน่อย ปักตรงนี้หน่อย แล้วก็เดินมาตรงนี้หน่อยนะ แล้วก็ขึ้นมาปักแถวแถวเกาะหน่อย หมดพอดีเด้เลย ถึงเวลาตัดไม้แล้ว ตัดไม้มา จึ๊บ โอเค โอ้ย เราได้ต้นอะไรมาไม่รู้ท่านผู้ชม ตัดมา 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 โอ้โห โอ้โห ตัดอีก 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 โอเคเอามา18อันก่อน แล้วเราก็ได้ต้นอะไรมาไม่รู้นะ ดังนั้นเราเอามาคราฟให้หมด ตึงตึงตึง โอ้ คราฟมา2กล่อง นะแล้วก็เอากล่องมา วาง ชึบชึบ ฝากของก่อน ฝากให้หมด ของที่ไม่จำเป็น นะ ฝากไว้ก่อน ชึบเก็บไป เก็บไปเก็บไป เก็บไปนะเก็บไปแล้วก็เอาไดมอนด์ เอาหิน เอาอันนี้มา แล้วก็ถ่าน โอเค จัดระเบียบแป๊บ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ เยียบย้อยนะ มีแร่ด้วยเว้ย เดี๋ยวเราเข้าไปขุด ผมอยากต่อไปเกาะนี้จังเลยนะ ขอไปดูหน่อยว่ามีของอะไรไหม ชึบก่อนอื่น craft torch แป๊บ ไม่มีไม้อ่ะเอาไม้ออกมาหน่อยสิ เอามาแค่นี้พอแล้วก็ craft stick นั่นแล้วก็จุ๊บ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  แล้วก็ชึบชึบชึบนะ ไปยอด ชึบชึบ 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 ปักทอด ชึบชึบ ชึบชึบแล้วก็อย่าเพิ่งชึบชึบ ปักทอดโอเค แล้วก็ไม่ต้อง ต่อขึ้นละ ชึบชึบแล้วก็ปักทอดชึบชึบ ชึบปักทอด ชึบนะ ก็ชึบ ชึบปักทอด ชึบนะ ชึบนะ อึบ อึบแล้วก็พึบนะ เรียบร้อย มีใครอยู่ไหมเอ่ย What the fuck เอ้ย มีคนนอนอยู่เหรอ อ้าว เขานอนกันอยู่เหรอ บ้านนี้ เอ้ย ขอนอนด้วยดิ ครอกฟี่นะ ครอกฟี่ โอเค มีคนนอนอยู่ด้วยนะประเด็น เอ้ย ปล่อยผม ปล่อย มีคนอยู่อ่ะ โคตรงงอ่ะ ให้ผมออกไปด้านนอกหน่อย โคตรพีคเลย มีคนนอนอยู่ ไป เหลือเกาะสุดท้ายแล้วนะ ยูโอ้ใจเย็น เกาะนั้นน่ะ นะ เหลือเป็นเกาะสุดท้าย เพราะว่ามัน เกาะที่น่าจะใหญ่ที่สุด หรือเปล่า ไม่รู้เลย ต่อไป ชึบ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 ปักชึบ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 ปักชึบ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 ปักนะ ต่อมาชึบชึบชึบแล้วก็ปักหน่อย ไม่ใช่ปักอย่างนี้สิ ขยับมา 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 ลง ต่อ ต่อ ชึบชึบชึบแล้วก็ชึบปักทอสปักทอสคืออย่างอ่ะ ต้นไม้ทำไม What ด้านบนนั้นมีอะไร มันมีอะไรซ่อนอยู่ล่ะ แต่ก็จบแล้วนี่ จบแมปแล้ว ใช่ไหม ถ้างั้นก็ขอปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยละกัน เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดแชร์ให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
จะนอนก็นอนไม่ได้
บ๊ายบาย